시즈니들 너무 예뻐요.
ซีรีส์ทุกคนสวยงามมากเลยครับ
시즈니 마말라이카 맞아요? 아닌 것 같네요.
สวยงามมากเลยครับ
สวยมากเลยครับ
와.
สวยงามค่ะ
여러분 재밌어요?
ทุกคนสนุกไหมครับ
얼마나 재밌어요?
สนุกมากขนาดไหนอะครับ
에이.
아니 오늘 우리를 위해서 좀 예쁜 거 준비하셨던데
คือเมื่อกี้พวกเราเห็นนะคะที่เตรียมอะไรสวยๆให้พวกเราได้ดูกันใช่ไหมครับ
아,
여러분도
저희가 이제 돌아가면서 잠깐 화면을 봤었거든요.
เพราะว่าตอนที่พวกเราเดินกลับเข้าไปใช่ไหมครับ พวกเราก็เห็นในหน้าจอ
진짜 너무 예뻤어요.
คือมันสวยงามมากๆอะครับ
감사합니다.
ขอบคุณมากเลยนะครับ
저희가 이제 본무대로 돌아가서 한번 얘기를 해볼까요? 저희가?
เราขอกลับไปที่ main stage กันก่อนนะครับ
그럴까요?
ได้เลยครับ
이제 이제 여러분 ร้องตามกันนะ 스테이지예요.
ร้องตามกันนะ
런타 가랑.
เพลงต่อๆไปเนี่ยเป็นช่วงที่ทุกคนต้องร้องตามกันนะ
Are you ready, ร้องตามกันนะ Ayo Thailand. Ayo Ayo Thailand. Happy 127 Day.
진짜 오늘 여러분의 에너지 미쳤어요.
วันนี้ energy ของทุกคนนี้สุดๆ ไปเลยครับ
근데 유타 형의 몸도 미쳤어요 지금.
แต่ว่าวันนี้พี่ยูตะก็คือสุดๆ ไปเลยนะครับ
우리 쉬지 말까요?
이제 공연의 마지막 파트인데
คือจะบอกว่าช่วงต่อไปจะเป็นช่วงสุดท้ายของงานวันนี้แล้วนะคะ
네, 127과 시즈니가 다 함께 노래를 부른다는 의미에서
ก็คือช่วงต่อไปพอทุกคนต้องร้องพร้อม ๆ กันนะครับ
이 부분을 노래방 시간이라고 부릅니다.
พวกเราก็เลยขอเรียกช่วงต่อไปว่าช่วงโนแลบังนะครับ
태국 시즈니도 저희와 함께 신나게 즐길 준비 됐나요?
ทุกๆคนพร้อมไหมครับ
어, 시즈니 ร้องตามกันนะ Are you okay? 그러면 연습 한번 해볼까요?
งั้นเรามาซ้อมกันก่อนไหมครับ
무슨 노래로 연습하고 싶어요?
อยากซ้อมด้วยเพลงไหนครับ
뭐라고요? 뭐라고요?
อะไรนะครับ
맞죠?
Let me introduce you to some new thing. New thing. New thing. New thing. Bass kick swinging like a Bruce Lee. Bruce Lee. Bruce Lee. Yeah, shimmy, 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 booty, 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 무대 위로 뛸 때, 나라 부른 children.
Say what? Let's go kick it. Kick it, let's go. Let's go.